ต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันเป็นภาวะปกติ จะเรียกว่าปกติตามวัยก็ได้ค่ะ อย่างผู้ชายอายุสัก 70 เนี่ยก็สัก 80% แล้วที่จะมีภาวะนี้ แต่ว่าภาวะเนี้ยจะพบในเพศชายได้ตั้งแต่อายุ 45 ขึ้นไปค่ะ ซึ่งอาการเนี่ยที่สังเกตได้ก่อนเลยก็คืออาจจะปัสสาวะบ่อย ไม่สุด ปัสสาวะติดขัด หรือบางรายเป็นมากๆเนี่ยก็อาจจะปัสสาวะไม่ออก เพราะว่าคือต่อมลูกหมากเนี่ยเขาจะอยู่ใต้โคนอวัยวะเพศอะค่ะ พอเขามีการเจริญผิดปกติมันจะไปเบียดทางเดินปัสสาวะค่ะ มันก็ทำให้การปัสสาวะเนี่ยเป็นที่สังเกตได้ว่า เอ๊ะ มันเริ่มมีความผิดปกตินะ ปวดฉี่บ่อย ปวดปัสสาวะบ่อย แต่ไปปัสสาวะแล้วรู้สึกมันไม่สุด มันไม่พุ่ง มันขัด ก็ต้องมาตรวจดูอีกทีว่ามันเกิดจากอวัยวะนี้หรือเปล่า แต่ว่าก็ค่อนข้างพบบ่อยค่ะ เป็นธรรมชาติ คือพออายุเยอะขึ้นเนี่ย ต่อมนี้มักจะเจริญผิดปกติตามวัย ก็เลยจะมีคนไข้เข้ามาปรึกษาเรื่องนี้เยอะค่ะ